มินิรีวิว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ MITSUBISHI PAJERO SPORT 2.5 GT 4 Wheel ปี 2011 ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติ ล้อแม็กเดิมโรงงาน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว
Should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes.
ภายในจะตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีมค่ะ มองดูสะอาดสะอ้านสบายตา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า 4 ด้านค่ะ
I ain't worried about it.
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ
I don't know what you've been told.
ในส่วนของวิทยุรองรับ USB CD MP3 พร้อมหน้าจอระบบสัมผัสค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้พร้อมเกียร์ 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อเลยค่ะ
Deal way too busy for them problems and problems to feel. Yeah, no stressing, just obsessing with sealing the deal. I'll take it in and let it go, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in
บริเวณห้องโดยสารแถวกลางก็จะมีจอกลางให้แบบนี้เลยค่ะ MITSUBISHI Pajero คันนี้เป็นรถ PPV หรือรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เลยทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างมากๆเลยล่ะค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะจะเป็นพื้นที่บริเวณเก็บสัมภาระนะคะ สามารถพับเก็บเบาะลงไปได้ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ และเช่นเคยนะคะ รถคันนี้ก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอน หากลูกค้าซื้อไปแล้วไปตรวจพบเจอ สามารถนำรถมาคืนพร้อมรับเงินคืนเต็มจำนวนได้เลยค่ะ MITSUBISHI PAJERO SPORT 2.5 GT 4 Wheel ปี 2011 คันนี้ เราจัดให้เต็มๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีเข้าศูนย์ก่อนปล่อย และราคาก็เร้าใจมาก ราคาเพียง 485,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆ ไม่ถึงหมื่น พี่ๆ คนไหนสนใจ ทักแชทมาตอนนี้เลยนะ